สิ่งแรกเลยนะคะ การงานที่วุ่นวายค่ะ เราจะสบายใจขึ้น มีเวลามากขึ้น จากเจ็บป่วยจะกลายเป็นสาวสุขภาพดี และจากคุณหมอที่งานยุ่งก็จะกลายเป็นคุณหมอที่มีความสุข หรือแม้แต่รายจ่ายที่ไม่เคยพอใช้ เราก็สามารถจัดการได้ค่ะ ค่ะ ชีวิตดีๆแบบนี้นะคะ คือชีวิตที่เรามี Data Analytics อยู่ในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปพบกับพี่คนหนึ่งค่ะ ที่ทำงานด้านนี้โดยตรง มาฟังดูนะคะ ว่างานพี่เขาเนี่ยยากแค่ไหน แล้วการรวมข้อมูล Big Data มหาศาล เพื่อเอามาให้เราใช้งานได้ง่ายๆเนี่ยเขาทำยังไงกันนะ ไปฟังกันเลยค่ะ แล้วเราในฐานะผู้ใช้งานล่ะคะ ผู้ที่ได้ประโยชน์จาก Data Analytics เรารู้สึกยังไงบ้างที่มีคนทำ Data Analytics ให้ข้อมูลย่อยง่ายๆ และให้เราใช้ชีวิตได้อย่างดีในปัจจุบัน ไปฟังความรู้สึกกันดีกว่าค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคืออุปสรรคของการทำงาน Data Analytics ค่ะ มีอะไรบ้างนั้น พี่แพนรวมมาให้แล้วค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือยังไม่เห็นถึงประโยชน์ของการนำ Big Data ไปใช้งานค่ะ ซึ่งตรงนี้การแก้ปัญหาก็คือ เราต้องนึกให้ออกก่อนค่ะ ว่าเราจะเอา Data ที่ย่อยแล้วจากการทำ Data Analytics นั้นไปใช้ประโยชน์อะไร เพราะถ้าเรายังไม่นึกถึงจุดนี้นะคะ เราก็ไม่อยากที่จะเริ่มทำ Data Analytics ในองค์กรหรือว่าในชีวิตของเราค่ะ ค่ะ อีกเรื่องก็คือ รู้ประโยชน์ของข้อมูล มีข้อมูลแต่ไม่มีคนที่สามารถทำได้ ที่สำคัญในข้อนี้คือต้องจ้างบุคคลที่มีความรู้และความสามารถในการจัดหมวดหมู่โดยการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งในจุดนี้ผู้ที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล หรือที่เราเรียกว่า Data Science สามารถช่วยเหลือเราได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็คือตัวผู้ใช้งานเองก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการนำ Data Analytics หรือข้อมูลที่ย่อยแล้วมาใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ แล้วก็เหมาะสมกับหน้าที่และงานที่ทำอยู่ และที่สำคัญนำไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมนะคะ แน่นอนว่าในอนาคตหน้าที่นักวิเคราะห์ข้อมูล หรือ Data Analytics ย่อมมีความสำคัญในอนาคตมากขึ้นแน่ๆค่ะ เพราะว่าโลกเราทุกวันนี้นะคะ เปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยี ซึ่งจะมาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้น และที่สำคัญมีความสุขมากขึ้นในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครบ 3 EP แล้วนะคะสำหรับเรื่องของ Data Analytics ค่ะ พี่แพนเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะรู้แล้วว่าข้อมูลเนี่ยมีความจำเป็นกับชีวิตของเรามากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อาชีพของนักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็ยิ่งมีความสำคัญในโลกอนาคตค่ะ แล้ววันนี้ในฐานะของเราทุกคนนะคะ ที่เป็นผู้บริโภคข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือแม้แต่สื่อต่างๆค่ะ ทุกที่ค่ะเราหลีกหนีคำว่า Data Analytics ไม่ได้เลยนะคะ น้องๆคงจะเริ่มเข้าใจความหมายของ Data Analytics มากขึ้นแล้วนะคะ พี่แพนก็หวังว่าเราจะใช้ข้อมูลด้วยความระมัดระวัง แล้วก็อยู่กับข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาลนี้ด้วยความสุขนะคะ เพราะว่าเมื่อมี Data Analytics เข้ามา เราทุกคนจะมี free time ในชีวิตมากขึ้นค่ะ เราจะมีเวลาไปหาความสุขเป็นของตัวเอง และพี่แพนหวังว่าเราจะใช้ข้อมูลนี้ไปสร้างความสุขให้กับเราทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ